ครับวันนี้เราก็มา เรียนรู้เรื่องการออกเสียงภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องการออกเสียง linking นั่นเองหรือ link sound นั่นเองนะครับ การเชื่อมเสียงนะครับจะมีการเชื่อมเป็นคำนะครับ เชื่อมคำในประโยคนะครับ เชื่อมโยงคำในวลีและคำประสมนะครับ รวมทั้งการเชื่อมโยงคำที่มีเสียงพยัญชนะท้ายสุดของคำด้วย แล้วก็เชื่อมในประโยคด้วยนะครับ เรามาดูกันในการเชื่อมของเสียงนะครับ อย่างเช่นคำว่า come in นะครับ ตัว นะครับ e จะไม่ออกเสียง เราก็เชื่อมเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัว ท้ายสุดนะครับ พยางค์ท้ายสุดของคำและคำต้นของอีกคำหนึ่งนะครับ ก็เป็น come in นะครับ come out นะครับ ก็เชื่อมกันก็เป็น come out นะครับ hold in นะครับ ก็เป็นนะครับ hold in นะครับ find out นะครับ ก็เชื่อมกันเป็น find out นะครับ push up นะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมกันเป็น push up นะครับ ทีนี้ คำว่า pushed ลงท้ายด้วย ed นะครับ เมื่ออยู่ ed เมื่ออยู่หลังตัว sh มันจะเป็นเสียง เสียงหนักนะครับ ก็เชื่อมกันไปเลยนะครับ กับตรงนี้ก็เป็น push up นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้เชื่อมกันนะครับ stop it นะครับ เชื่อมต่อนะครับ อันนี้ก็เป็น take off นะครับ ทีนี้เชื่อมคำในประโยคนะครับ how much is it นะครับ เสียงตกลงนะครับ ก็จะมีเชื่อมได้บางตึ๊ดมาเชื่อมตัวนี้ ตัวนี้ก็มาเชื่อมตัวนี้นะครับ how much is it นะครับ how much is it นะครับ she's on the phone นะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมไปเลยนะครับ she's on the phone นะครับ she's on the phone นะครับ does it work นะเสียงสูงนะครับ อันนี้ก็เป็น เชื่อมมาปุ๊บนี่นะครับ does it work นะครับ is it ready yet นะครับ ก็จะเป็น is it ready yet นะครับ come on in นะครับ ก็จะเป็น เชื่อมไปเลยนะครับ ก็จะเป็น come on in นะครับ ทีนี้มาดูคำว่า there is nothing available นะครับ ตัวนี้ตัดไปก็จะเชื่อมเป็น there is นะครับ there is nothing available นะครับ เรามาดูเชื่อมคำในวลีและคำผสมนะครับ hand in hand นะครับ เราเชื่อมกันได้เลยนะครับ ก็เป็น hand in hand นะครับ อันนี้ตัดนะครับ อันนี้ ก็จะเป็น Rise and fall ก็จะเป็น rise and fall ไปเลยนะครับ sit in นะครับก็เป็น sit in นะครับ walk in ก็จะเป็น walk in นะครับ Wrap up นะครับก็เชื่อมได้เลยนะครับเป็น wrap up ไปเลยนะครับ การเชื่อมโยงคำที่มีเสียงพยัญชนะท้ายสุดคำนะครับก็คือมันจะซ้ำกันนะครับจะซ้ำกันนะครับถ้าอ่านจริงๆเป็น bad dog เราสามารถเชื่อมไปเลยเป็น bad dog นะครับ big gap ก็เป็น big gap นะครับ felt tired นะครับเราก็เชื่อมไปเลยเป็น felt tired นะครับ good deal นะครับเชื่อมเลยก็เป็น good deal นะครับ let Tom ก็เป็น let Tom นะครับ more rain นะครับก็เชื่อมไปเลยนะครับเป็น more rain นะครับ this seat นะครับก็เชื่อมเป็น this seat นะครับทีนี้มาดูในรูปประโยคกันบ้างนะครับ I wish she knew นะครับเสียงตกลงนะครับลงท้ายด้วย sh เป็นเสียง sh นะครับ she นะครับเชื่อมเป็น I wish she knew นะครับ Let's stay late tonight นะครับอันนี้ก็เชื่อมกันไปเลย2ตัวนี้นะครับก็เป็น Let's stay late tonight นะครับอันนี้ near Russia นะเชื่อมกันนะครับก็จะเป็น near Russia นะครับ is somewhere near Russia นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของ link sound นั่นเองคำถัดไปขึ้นต้นด้วยตัว
การเชื่อมโยงคำที่มีคำ
h นะครับซึ่งคำ function words เช่นสรรพนามบุคคลนะครับทั้งทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ he she it they สรรพนามบุคคลที่ทำหน้าที่เป็นกรรมนะครับ him her it them นะครับสรรพนามบุคคลเช่นพวกนี้นะครับเสียงตัวนะครับจะไม่ออกเสียงนั่นเองนะครับและเสียงพยัญชนะหรือสระท้ายสุดของคำแรกนะครับจะเชื่อมกับเสียงสระของคำหลังนั่นเองเรามายกตัวอย่างตรงนี้นะครับเสียงนะครับจะไม่ออกเสียงนะครับเสียงพยัญชนะท้ายของคำแรกนะครับจะเชื่อมโยงกับเสียงสระของคำถัดไปนะครับอันนี้ก็เป็น does he นะครับ does he นะครับตัว z ตัวนี้จะเป็นเสียง voice เสียงสั่นสะเทือนนะครับ Does he reach home นะครับ Does he reach home นะครับทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับตัวตรงนี้จะไม่ออกเสียงนะครับก็จะมาเชื่อมกันนะครับก็เป็น did he นะครับ did he นะครับ When did he arrive? When did he arrive นะครับทีนี้มาดูตรงนี้นะครับตัวไม่ออกเสียงก็มาเชื่อมกันนะครับก็เป็น for him นะครับ for him นะครับ Were buying gifts for him นะครับ Were buying gifts for him นะครับต่อไปนะครับก็จะมา เชื่อมกันนะครับ with him นะครับ with him นะครับ You fall in love with him. You fall in love with him นะครับมาดูตัวอย่างอีกรอบหนึ่งนะครับ Does he reach home นะครับ When did he arrive? Were buying gifts for him นะครับ You fall in love with him ครับ ก็ขอบคุณมากครับ